สวัสดีครับ อาจารย์ไว้เปิดดวงหมอดูโอป้าครับยินดีต้อนรับสู่ปฏิทินโชคดีปีเสือนะครับประจำเดือนตุลาคมครับในเดือนนี้นะครับมีตำแหน่งดาวอังคารดาวพุธเกตอาทิตย์ศุกร์ย้ายนะครับส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่อชาวลัคนาราศีเมษสิงห์กรกฎนะครับระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่บานปลายนะครับมีเกณฑ์การใช้เงินก้อนใหญ่นะครับผมอย่าเสี่ยงในการลงทุนมากๆในช่วงนี้นะครับไม่ดีต่อคุณเท่าไหร่นะครับอะไรที่ใหญ่เกินไปต้องค่อยๆดูนะครับทำเป็นทีละสเต็ปนะครับผมสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับระวังถูกเลื่อนนะครับโรคเลื่อนเกิดขึ้นเลื่อนจ่ายเลื่อนงานนะครับเลื่อนโปรเจกต์นะครับทำอะไรต้องรอบคอบวางแผนดีๆนะครับผมปิดข้อบกพร่องให้ได้มากที่สุดครับสำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงทำบุญประจำเดือนนี้นะครับอาจารย์แนะนำให้ถวายเป็นข้าวสารอาหารแห้งให้กับทางวัดนะครับหรือเลี้ยงข้าวนะครับให้แก่ผู้ยากไร้นะครับผู้ด้อยโอกาสนะครับรวมไปถึงหมาแมวสัตว์จรจัดทั้งหลายนะครับผมเพื่อเป็นการเสริมดวงให้คุณมีชีวิตที่ดีมากขึ้นไปนะครับการให้โอกาสหรือการดูแลคนอื่นนะครับที่เขาเดือดร้อนนะครับส่งผลทำให้เปิดดวงนะครับมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นกับคุณเช่นกันนะครับ